กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็ อยู่ผมนะฮะ Dragon Ball Z นะฮะมีภาษาไทย store ไทย iOS มีทุกอย่างนะฮะ แล้วก็มาโค้ด 70 โค้ดด้วยนะครับผมก็เป็นโอกาสดีนะที่จะรวมโค้ดให้กับ น้องๆนะฮะที่ชอบหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะทุกคนที่ชอบ Dragon Ball Z นะแล้วก็ ไม่ต้องอยากเติมเงินนะฮะ 70 โค้ดนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับผมแม่งเยอะเกินนะฮะ ผมคงไม่ใส่ขนาดนั้นนะฮะ แต่เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันนึงที่ดีมากๆเลยนะฮะ มันภาพสวยแล้วก็เล่นสะดวกมีภาษาไทยนะฮะ ใครยังไม่เคยเห็น gameplay นะฮะใครยังไม่เคยเล่นนะตั้งแต่ store นอก store ไทย อันเนี้ยเล่นตั้งแต่ มันเป็นหนีลิขสิทธิ์อะเนาะ จนมันเข้า store ไทยก็ยังไม่ออกนะ มี 160 กว่าเซิร์ฟนะฮะก็เป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ ใครยังไม่เคยเห็น gameplay เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะฮะ อันเนี้ยตัวเลือกดราก้อนบอลนะ ตัวดีนะฮะฝั่งขวา ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวกากๆหน่อยนะฮะแต่ว่าฝั่งซ้ายก็ออกเยอะนะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเวอร์ชันนี้ที่ผมเคยพลาดนะฮะ ที่ว่าเลือกธาตุดราก้อนบอลได้เนาะ พยายามเลือกดีๆเนาะ เนี่ย gameplay คร่าวๆนะครับผม มันเป็นเวอร์ชั่นที่โอเคเลยนะตัวละครก็เหมือนในการ์ตูนเลยนะก็ แจก 70 โค้ดเนี่ยผมก็รวบรวมมาให้หมดแล้วเลยนะฮะ ก็น้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็มาเล่นได้เพราะว่า มันมี 70 โค้ดไม่ต้องเติมตังค์นะครับผม อีกอย่างโหลดใน store ไทยก็ได้ APK ก็ได้ iOS ก็มีนะฮะiOS ไม่ต้องน้อยใจนะมีแล้วนะ เกมก็ทำมาดีมากนะฮะบอกเลยว่า ค่อนข้างจะสุดมากในเกมนี้ อีกหนึ่งเวอร์ชันเลยครับ ทางเลือกกับสายคนที่ไม่เติมตังค์นะครับผม ใครชอบสายที่ไม่ต้องเติมตังค์ก็นี่แหละนะฮะ เล่นไปเลย 70 โค้ดนะฮะ ไม่พอใจเอาใหม่อะไรเงี้ยนะฮะผมเอาจนกว่าเราจะได้กาชาที่เราต้องการนะประมาณนั้น อย่างเช่นอย่างผมเปิดไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ยไม่พอใจว่ะอะไรเงี้ย เราก็สามารถเอาใหม่ได้นะฮะ รีก็ง่ายๆครับผมวิธีรีก็ใครดู stream ช่องผมก็ น่าจะเป็นแล้วแหละนะฮะ register ก็ได้หรือว่าสมัคร Gmail ปลอมก็ได้นะ ได้หมด guest ก็ได้ผูก Gmail ไก่ก็ได้นะฮะล้างไฟ cache ไม่แน่ใจนะลองทำดูนะ เนี่ยก็ง่ายๆภาพสวยนะ ก็มันจะเป็นแนวลอยอากาศนะแล้วก็ต่อสู้กันนะ ก็ อีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่โคตรจะดีอยู่นะ แล้วก็รวม โค้ดไว้ให้แล้ว70โค้ดเลยนะฮะใส่เอาให้ตาเหลือกไปเลยนะครับผม ใครมีเวลาว่างก็นั่งใส่นะฮะ ใส่เสร็จปุ๊บก็ถ้าไม่พอใจก็รีไปเลย รีกระชานะแต่ว่าจะ <laughs> ขี้เกียจไหมแค่นั้นเองนะครับผมเพราะว่าเป็นผมก็ขี้เกียจเหมือนกันนะฮะ ถ้าเจอแบบนี้ก็โอ้ย ไม่ต้องรีนะฮะใส่โค้ดไม่ก็เล่นเลยนะครับผม เพราะมันก็ใช้ได้ทุกตัวนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะ เนี่ยน้องๆคนไหนไม่เคยดูกราฟิกก็นี่ครับผมประมาณนี้ ไม่ขี้เหร่นะฮะนี่มันก็ให้ใช้ skill นะครับผม ไม่ขี้เหร่ก็มันมากเลยนะเวอร์ชันนี้ผมบอกให้ ถ้าเราไม่ได้ใส่โค้ดเลยไม่ได้เติมตังค์หรืออะไรเงี้ย มันก็จะไปตันประมาณนู้นด่าน5อะไรเงี้ยนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าถ้าใส่โค้ดแล้วมีตัวละครดีๆนะฮะจัด combo ทีมดีๆนะครับผม ผ่านสบายเลยนะผมบอกให้นะ แต่ก็มีหลายโหมดนะหลายโหมดมีอีเวนต์มีโอ้ challenge เยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในจักรวาลของ Dragon Ball น่ะที่ใครไม่เคยเล่นนะหรือใครเคยเล่นแล้วแต่ว่าอยากเล่นใหม่ก็ได้เพราะว่า เซิร์ฟใหม่ก็ได้แล้วก็มีโค้ดใหม่ด้วยนะแล้วก็แจกเยอะมากด้วยแล้วมีภาษาไทยด้วยครับผมทุกอย่าง ครบ perfect หมดเลยนะฮะ นี่ฮะก็ อัพง่ายๆนะฮะตามที่เขาบอกไป มันง่ายอยู่แล้วครับพอมีภาษาไทย <laughs> อันนี้ก็อัพตามที่ NPC แนะนำไปก่อนครับแรกๆนะฮะ เล่นไปก่อนจนกว่าจะใส่โค้ดได้เนาะ เดี๋ยวผมเล่นจนกว่าจะใส่โค้ดได้สักโค้ดแล้วกันนะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้ว่าพี่ครับใส่โค้ดตรงไหนบางคนก็มีภาษาไทยก็ไม่ยอมอ่านนะ <laughs> แต่ถ้าคนชำนาญแล้วก็จะใส่ง่ายแหละนะฮะ เสียงผมแปลกๆไม่ต้อง <laughs> นั่นนะผมเป็นหวัดนะไม่สบายนะ เนี่ยเห็นไหม ใส่โค้ดเพื่อรับรองเห็นไหมตรงเนี้ย เห็นอยู่นะ แต่ว่านี่มันสอนอยู่ฮะยังใส่ไม่ได้ อ่ะก็ได้มา4ตัวแล้วนะครับ ครบเซต นี่น่าจะเลิกสอนแล้วนะฮะอันแรกก็ วันแรกก็รับแค่นี้นะฮะ100เพชรกับ 50K นะฮะ เงินนะครับผม <laughs> ก็จบนี้มันก็ให้อยู่นะด็อกเตอร์นะฮะก็มาสะสมไว้ผู้เฒ่าทั้งดีมากนะ แล้วก็คัมภีร์นี่10อันนี้ก็8วันจะครบ10เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าใส่โค้ดไปก็โอ้โหเยอะเลยอันนี้ก็ตาม quest นะฮะมีภาษาไทยนะตอนผมเล่นไม่มีภาษาไทยนะลำบากลำบากนะฮะ ตอนนี้มีภาษาไทยเพื่อนๆก็น้องๆหรือทุกคนก็มาเล่นได้ ชิวๆ อ่ะนี่ใส่โกฮังไป เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดมาใส่นะฮะ โค้ดแม่งโคตรเยอะ70โค้ดนี้เลือกไม่ถูกเลยเดี๋ยวผมเลือกโค้ดแรกก่อนดีกว่านะ70โค้ดนี่ตาเหลือก นะ ลองดูสักโค้ดก่อนนะ กดที่มาตั้งค่านะฮะแล้วก็ใส่โค้ดเพื่อรับรองเนาะ เวลา copy โค้ดดูจุดดูเว้นวรรคด้วยนะ เนี่ยถ้ามีจุดอย่างเงี้ยแล้วก็กดออกไปแล้วก็เว้นวรรคด้วยนะฮะ โอ้โหโค้ดแรกอะ ให้600เพชรโอ้โหได้ทั้งมาอีก66นะ อันนี้อีกโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต ใส่โค้ดนะฮะติดใจนะฮะ โอ้โหมันแจกเยอะมากเลยว่ะ อ้าวเวนโค้ดนี้ไม่ถูกต้องได้ไงวะ นี่เปล่า โอ้บางโค้ดก็ใส่ไม่ได้ว่ะ แต่แม่งแจก อันนี้น่าจะโค้ดเก่า เวนและอย่ามาด่าผมนะ70โค้ดใส่ไม่ได้นะบางโค้ดมันก็ใส่ไม่ได้หรอก มันน่าจะเป็นโค้ดนานแล้ว ก็เป็นเฉพาะบางโค้ดแหละนะฮะ ไม่รู้ใส่ไม่ได้เพราะเหตุผลใดก็ ไล่ๆใส่เอาแล้วกันแต่ว่าผมเชื่อว่าโอ้มีโค้ดใส่ได้เยอะแหละแต่ว่า ใส่ไม่ได้ก็ช่างมันนะฮะ <laughs> ก็ ผมรวบรวมมาให้ตั้งแต่ สมัยเกม APK จนมันอันนี้เลยนะฮะ ก็ลองใส่ดูก็ได้เยอะอยู่แหละนะฮะ ลองตัวนี้ก่อนนะทั้ง ผจญภัยเศษอยู่ไหนนะฮะเวลาใส่โค้ดแล้วนะฮะ เศษอยู่ในกระเป๋าแน่นอนเลย นี่ฮะทั้ง อ้าว เบนและ อยู่ตรงไหนวะรวบรวมอัญเชิญนี่ไง เฮ้ย ไม่รู้อัญเชิญตรงไหนวะผมลืมเฉยเลย ก็หาดูเอาแล้วกันนะฮะมันมีภาษาไทยอยู่นะฮะ นี่ไงเจอละ มันก็มี ABC แนะนำแหละ นี่เชิญตรงนี้ครับผม แฟบได้แล้วทั้งนะฮะ ก็เอาไปลองเล่นดู แล้วสามารถเชิญอีกรอบได้ด้วยเนาะทำแบบ ตัวซ้ำได้นะฮะ ลองมาจนภัยอีกรอบก่อนนะฮะ ตัวนี้รู้สึกค่อนข้างจะดีมากนะฮะ ช่องบนใส่ได้นะจะเป็นคู่หูนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวระบบคู่หูมันจะเปิดนะฮะ ช่องบนจะใส่ได้นะผม ใช้แบบนี้ไปก่อน ไล่ใส่เลยนะบางโค้ดมันใส่ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าไล่ใส่ให้หมดเลยนะ70โค้ดเนี่ย เชื่อว่าใส่ได้มากกว่า60กว่าโค้ดเนี่ยเอาง่ายๆ เพราะบางโค้ดมันยังใช้ได้อยู่นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่เป็นสาวก Dragon Ball Z คงจะชอบนะฮะ รวมมาให้ทุกโค้ดเลยนะ ก็ตั้งตัวได้เลยอ่ะเอาง่ายๆใส่โค้ดเนี่ย เล่นได้ยาวอ่ะแบบ ใครมองหาว่า Dragon Ball เวอร์ชันไหนดีว่าที่แจกเยอะๆไม่ต้องเติมนะนี่ฮะเวอร์ชันนี้เลย ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมต่างๆเนาะ บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้แม่งโคตรแจ่มนะฮะ แล้วทั้งอีกตัวหนึ่งนะฮะเอามาทำดาวได้นะฮะ มันจะเหลือเศษอยู่เนาะ ถ้าไม่ขี้เกียจกรอกโค้ดก่อนนะ บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้สุดสุดเหมือนกันภาษาไทยนะฮะเยี่ยมมากนะฮะ ยังไงก็ไปก่อนแล้วกันนะฮะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะ สาวก Dragon Ball ก็คงจะชอบนะฮะใส่โค้ดก็ สบายเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะยังไงก็ใครกดแล้วขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองอยู่ในเป็นสุขคิดสิ่งใดสมปรารถนานะฮะทั้งครอบครัวท่านและตัวท่านขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตนะฮะเจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ